สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกันกับน้องทานะคะ เราอยู่ที่โรงแรมอะไรรู้ไหม Hyatt suvarnabhumi นะคะ ตอนนี้ อันนี้เราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศห้องพักนะคะ เราเปิดประตูจากตรงนี้ออกมานะคะ เราก็เจอห้องเราเลย ซ้ายมือเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่นะคะ ก็มีพวกเซ็ตแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำ
ว้าววันนี้ได้ดูวิวตรงกลาง
เปิดนี่นะคะ กระจก จึง
ทุกทีได้นอนวิวสวนวันนี้ได้นอนวิวตรงกลาง
มีตู้เสื้อผ้าให้ มีที่วางของ อันนี้เรานอนเป็นแบบ double อะไรนะ เตียง double
Twin bed
อืม twin bed อันนี้ห้องชม
ว้าว อร่อยที่ต้องเอา
อ๋อ อันนี้วันนี้เราอยู่ห้องอยู่ตรงกลางเลยนะคะ มองเห็นวิวตรงกลางไม่งั้นนะ โอ้โห เดินรอบ
สวน
เดินรอบ รอบ รอบโรงแรมเลยค่ะค่ะ นี่แล้วก็ที่นอนของเขานะคะ นอนสบายมาก อยากจะบอกว่าหมอนนะเขานอนดีมาก นอนดีมาก แค่นอนตรงเนี้ย ก็หลับไปแล้วว่าแบบ คืนนี้เราจะมานอนพักกันที่นี่นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะขึ้นเครื่องจากสุวรรณภูมิไปสนามบินลำปางเพื่อไปวิ่งงานลำปางร้อยของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปนอนพักกันก่อน เย็นนี้เรายังไม่รู้จะไปกินข้าวไหน อาจจะไปกินบุฟเฟ่ของเขาหรือเปล่า หรือเราจะไปข้างนอกแล้วแต่ความขี้เกียจของเราเราก็ว่ากันอีกทีแต่บรรยากาศห้องพักก็มีประมาณนี้อ้าวลืมลืมเขามีอะไร มีน้ำชา มีชาให้กินนะคะ เราชอบเอาชาเข้ากลับไปกิน กาแฟเราไม่เอา เพราะว่าเราไม่ค่อยได้กิน มีชาเหมือนจะมีตู้มีอะไรไหมนะอุ้ยลวกตู้เย็นอยู่ไหนอ่อย นี่นะคะ เสียตังค์นะ มีหลายอย่างเลย แต่เสียตังค์นะจ๊ะ <laughs> ไม่ฟิล์มนี่มีพวกเหล้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่มีราคาบอกอยู่ว่ากี่บาท โค้กร้อยยี่สิบบาท ห้องน้ำไม่มีอะไรละ ราคาก็ไม่รู้กี่บาท พอพี่วัดใจพี่ว่า <laughs> ไปค่ะ เราไปนอนพักกับที่นอน เดี๋ยวน้องชายจะนอนให้ดูห้องมันนอนสบายมากเลย แค่นอนแค่นอน แค่หมอนน้อยแค่นี้ก็นอนดีแล้วอะนอนกันดีฝ่าบ๊ายบาย เจอกันที่ลำปางค่ะ